คือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ยเขาเดินหน้าไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งมันลงตัว เพราะว่าข้อตกลงซึ่ง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ซึ่งในช่วงซึ่งได้รับการควบรวมเข้าเป็นบริษัท ซึ่งอยู่ภายใต้บริษัทแม่ ซึ่งมีชื่อว่า ที เค โอ เนี่ยนะฮะซึ่ง Ari Emanuel เนี่ยเพื่อนของ The Rock agent ของ The Rock เนี่ยเป็นผู้บริหารและเป็นผู้ถือหุ้นเนี่ย ที เค โอ เป็นเจ้าของบริษัทซึ่งมีชื่อว่า ยู เอฟ ซี ด้วยของ Dana White Dana White ที่ช่วยทรัมป์หาเสียงนั่นแหละ ยู เอฟ ซี Octagon นะฮะที่ชกต่อยกันจริงๆอ่ะคราวนี้การควบรวม ยู เอฟ ซี กับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ให้มาอยู่ภายใต้บริษัทแม่ ที เค โอ เนี่ยแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้น ที เค โอ ทำข้อตกลงกับ Netflix และ Netflix เนี่ยก็จะแพร่ภาพมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ครั้งแรกในเช้าวันอังคารที่ เจ็ด มกราคมปีหน้า เพราะฉะนั้นสำหรับแฟนๆ มวยปล้ำซึ่งดูบริษัทของ Vince McMahon มาตั้งแต่สมัยวัยเด็ก แฟนๆ มวยปล้ำที่ชม WrestleMania มาตั้งแต่ปีแรกมาจนถึงวันซึ่งมี Monday Night Raw มาจนถึงวันที่ Vince ซื้อ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู จาก Turner และมาถึงวันที่ Vince ถูกบีบให้ลาออกจากประธานกรรมการบริหารของบริษัทตนเอง แล้วก็ค่อยๆทยอยขายหุ้น คุณติดตามมาจนถึงวันนี้ หลังจากที่มวยปล้ำเนี่ยไปออกอากาศใน Fox ก็มี ยู เอส เอ ก็มี ซี ดับเบิลยู ก็มีไปออกอากาศมาหมดแล้วหลายสถานีในที่สุดเนี่ยในยุคแห่งการ live stream และในยุคที่ทุกคนมีสมาร์ททีวีรอบโลก และในยุคที่เคเบิลทีวีเนี่ยตายเนี่ย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ยก็ปรับตัวด้วยการขายเนื้อหาลิขสิทธิ์ในการแพร่ภาพให้ผู้ชมสามารถชมได้ทั่วโลกผ่าน Netflix ผมกังวลอยู่เรื่องเดียวก็คือว่า advertising revenue model ของ Netflix เนี่ยมัน work ในระดับที่จะทำให้ Netflix เนี่ยต้องการมีมวยปล้ำไปนานแค่ไหน คือผมเชื่อว่าในที่สุดถ้าเกิด Netflix ไม่ได้รายได้สูงมากเพียงพอเนี่ยถึงเวลา เขาก็คงจะไม่ทำข้อตกลงกับ ที เค โอ กับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อีก ผมเกรงว่ามันจะเป็นข้อตกลงรอบเดียว แล้วถึงเวลา Netflix เขาไม่รู้ว่าจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอย่างไร เพราะทุกวันนี้เขาได้รายได้จากสมาชิกภาพ ซึ่งสมาชิกภาพทุกคนเนี่ยมันก็จ่ายเท่าเดิมแหละ ผมไม่ได้จ่ายเงินเพิ่มขึ้น ผมก็ได้ดูมวยปล้ำฟรีๆ เพราะฉะนั้นผมยังไม่เชื่อใน advertising model ของ Netflix ที่ทำกับการซื้อกีฬามาแพร่ภาพ อย่างไรก็ดีผมก็ไม่ว่าอะไร เพราะว่าในฐานะผู้บริโภคเนี่ยมันง่าย ผมไม่ต้องจ่ายเงินเลย ผมก็ดูได้ทั้งโชว์ แล้วก็จะมีทั้ง SmackDown สาม ชั่วโมง Raw สอง ชั่วโมงครึ่งมั้ง แล้วก็ เอ็น เอ็กซ์ ที ที่ Shawn Michaels กำกับเนี่ยนะฮะ ทั้งหมดนั้นดูได้ฟรีหมดใน Netflix เพราะว่าทุกวันนี้ผมจ่าย Netflix อยู่เดือนละ ห้าร้อย บาท ผมเพิ่งดู Squid Game สอง Squid Game ภาคหนึ่ง ทั้งหมดผมดูไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวผมดูมวยปล้ำไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันว่า Netflix คิดอะไรอยู่ แต่ The Rock เขาก็อวดไงบอกว่าเขาเดียวโดยตรงกับผู้บริหาร Netflix เลย แต่ Netflix ยอมจ่ายเป็น ห้าพัน ล้านดอลลาร์เพื่อเอามวยปล้ำมาแพร่ภาพเนี่ยมันก็ต้องคุ้มมั้งไม่งั้นเขาก็ไม่โง่จ่าย แต่ว่าปัญหาที่ผมจะบ่นในช่วงท้ายมันไม่ใช่ไอ้ความเจริญรุ่งเรืองของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เพราะว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลย คือแบบ storyline ก็ดี นักมวยปล้ำทุกคนก็รายได้สูงมาก มีอิสระ happy เต็มที่ทุกคนมีคู่รักกัน behind the scene กันในแบบที่ เป็นเรื่องซึ่งถ้าเป็น Nature Boy Ric Flair ก็จินตนาการไม่ถึง พูดถึง Nature Boy ลูกสาวกำลังจะกลับมาปล้ำนะฮะในเร็วๆนี้น่าจะเป็น Royal Rumble ผมไม่เป็นห่วง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เลยเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นไปด้วยอย่างสวยงามราบรื่น ที่ผมจะบ่นคือว่ามันมีอีกบริษัทหนึ่งซึ่ง Cody Rhodes เนี่ยเคยอุตส่าห์ไปช่วยก่อตั้งให้กับโทนี่คานแล้วตอนนี้เนี่ยมันไปไม่ค่อยรอด เพราะว่าโทนี่คานเองเนี่ยพยายามจ้างนักมวยปล้ำเข้ามาเยอะมากเยอะเกินไป แล้วก็ปล่อยให้นักมวยปล้ำเนี่ยปล้ำตามอำเภอใจเขียนสคริปต์เอง ไม่มีสคริปต์เลยด้วยซ้ำไป จะเล่นรุนแรงขนาดไหนก็เชิญ คือเหมือนกับว่าให้นักมวยปล้ำตัดสินกันเองว่าเฮ้ยแต่ละแมตช์เนี่ยเอาไง ใครชนะใครแพ้จะด่าอะไรกันเรื่องอะไรบ้าง จะเล่นกันรุนแรงขนาดไหน จะเอาค้อนมาทุบหม้อแปลงจนไฟดับทั้งตึกอะไรเงี้ย คือแต่ละฉากใน AEW All Elite Wrestling เนี่ยมันลุกลามบานปลายเละเทะจนในที่สุดเนี่ยมันไปต่อยากเพราะว่ามวยปล้ำเนี่ยมันอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีการบริหารจากส่วนกลางอย่างมีคุณภาพ แบบที่ Vince McMahon เคยทำมันต้องบริหารในทางเผด็จการ ในแบบที่รู้ว่าจะวางเรื่องอย่างไรให้คนนั้นเชียร์หรือโห่ใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่จู่ๆมีการให้คนคนหนึ่งปล้ำแมตช์แมตช์หนึ่งแล้วก็เล่นท่าในแบบที่เอาท่าซึ่งเป็นท่าไม้ตายมาใช้ แล้วถึงเวลาให้อีกคนซึ่งปล้ำด้วยเนี่ยไม่ได้มีความพร้อมในการแสดงท่าทีว่าเจ็บปวดจากท่านั้นเลย คือมวยปล้ำเนี่ยมันเป็นการเซตมาล่วงหน้า แล้วแต่ละท่าซึ่งเล่นกันเนี่ยมันเป็นท่าที่รู้กัน แล้วก็อีกคนต้องไว้วางใจต่อกันและกัน แล้วก็อีกคนต้องทำเป็นเหมือนแกล้งเจ็บ ต้องทำเป็นเหมือนแกล้งเจ็บ ให้ move move นั้นมันมีความหมาย คุณให้เกียรติคู่แข่งด้วยการที่คุณต้องทำเป็นเหมือนเจ็บจริงเวลาเขา pile drive คุณ นั่นคือสิ่งที่ Cody Rhodes ทำให้กับ Kevin Owens ตอนที่ Kevin Owens เนี่ย package pile drive Cody พูดง่ายๆว่ามวยปล้ำเนี่ยมันคือการเตรียมกันมา และการเตรียมกันมามันรวมถึงการที่เวลาคนคนหนึ่งทำในสิ่งที่ต้องอีกคนต้องทำให้ดูเหมือนเจ็บ อีกคนก็ต้องทำให้ดูเหมือนเจ็บจริงๆ ปัญหาก็คือว่า All Elite Wrestling ตอนนี้โทนี่คานเนี่ยได้เงินจากพ่อตนเองเยอะมาก ก็เลยจ้างนักมวยปล้ำในแบบที่ให้เงินค่าจ้างก็สูง แล้วก็จ้างมาเยอะมาก พอจ้างมาเยอะเกินเนี่ยบริหารไม่ได้ ไม่มีเวลาประชุม ไม่มีเวลาเขียนสคริปต์ลูกน้องบริหารไม่เป็น กระจายอำนาจจนในที่สุดนักมวยปล้ำคิดเองเลยว่าเฮ้ยเอาไงดีพอปล้ำไปปล้ำมาแต่ละท่าเนี่ยคนที่ปล้ำกันก็จะเล่นท่านั้น แล้วก็ปล่อยผ่านไปสู่ท่าอื่นโดยที่ไม่ได้มี selling ไม่ได้มี execution ในการใช้ท่าไม้ตายในเวลาที่เหมาะสมกับเรื่องซึ่งพยายามเล่า ทั้ง piledriver ทั้ง ดี ดี ที ทั้งกระโดดหมุนตัวเป็นว่าเล่นจนในที่สุดเนี่ยกลายเป็นมวยปล้ำซึ่งอันตรายจริง ก็คือเล่นท่า ซึ่งมีความเสี่ยงสูงตลอดเวลาเพื่อให้ได้เอฟเฟกต์เพราะว่าเรื่องราวที่พยายามเล่าเนี่ยมันไม่ได้รับการเตรียมการมาเป็นเรื่องเป็นราว เพราะฉะนั้น AEW ในยุคนี้มันลามปามและมันเป็นมวยปล้ำซึ่งเหมือนกับว่าไม่มีการเซตกันล่วงหน้าอย่างเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็จะเล่นท่าใดก็เล่นไปเลย แล้วก็มั่วๆไปเรื่อยๆ แรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเช้านี้ผมนั่งดูเนี่ยนะฮะจอห์นม็อกซ์ลีย์ซึ่งเคยปล้ำในฐานะดีนแอมโบรสให้กับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ยเคยเป็นหนึ่งในสามของ The Shield เมื่อเช้าเมื่อเช้าจอห์นม็อกซ์ลีย์เนี่ยเอานักมวยปล้ำซึ่งเคยฝึกกับสติงเนี่ยดาร์บี้อาเลนเนี่ยเอาดาร์บี้อาเลนมาแล้วก็โยนลงบันไดอ่ะ คือโยนลงบันไดจริงๆอ่ะในแบบที่เกือบพิการอ่ะคือมวยปล้ำเนี่ยมันต้องไม่ให้เจ็บจริง การที่คุณเป็นนักมวยปล้ำที่เก่งที่สุดคือคุณปล้ำให้มันดูเหมือนเจ็บจริง แต่ว่าคุณเคารพร่างกายของคุณและคู่แข่งให้ไม่เจ็บจริง นั่นคือเหตุผลที่เขาพูดกันว่า Bret the Hitman Hart คือนักมวยปล้ำที่เก่งที่สุดตลอดกาลคนหนึ่งเพราะว่าเขา execute ท่าทุกท่า และ sell ท่าทุกท่าในแบบที่ดูเหมือนเจ็บจริง แต่ไม่เจ็บจริง ตอนนี้ปรากฏว่าโทนี่คานให้นโยบายลูกทีมทั้งหมดว่าเฮ้ยถ้าเจ็บจริงนะฮะเพื่อความสุขของนักมวยปล้ำที่ซาดิสหน่อยก็เจ็บจริงไปเลย มันไปต่อไม่ได้ บังเอิญคืนนี้หรือพรุ่งนี้เช้าผมต้องมานั่งดู World's End แล้วผมทนดูไม่ได้ ซึ่งมันเป็นงานปล้ำนัดพิเศษของ All Elite Wrestling ซึ่งโชว์ Rampage เนี่ยก็เพิ่งถูก cancel ไปเพราะว่าเรตติ้งเนี่ยมันห่วยมาก คือมันเหมือนกับมันเข้าสู่สภาวะซึ่งปล่อยให้เจ็บจริง เพราะว่าเล่นท่าไม้ตายท่าเสี่ยงตลอดเวลา เพราะว่าเรื่องที่ต้องเล่าเนี่ยมันห่วย ถ้าเรื่องที่ต้องเล่าและ character มันน่าสนใจเนี่ยมันไม่ต้องเจ็บจริงและมันไม่ต้องเสี่ยงเลย นักมวยปล้ำที่เป็น character ที่คนสนใจและติดตามมากที่สุดคนหนึ่งตลอดกาลคือ The Undertaker เพราะ story นั้นเนี่ยและ character นั้นมันน่าเชื่อถือ คนปล้ำกับ Undertaker ไม่มีเจ็บจริง แต่ว่ามีความพร้อมในการ sell และ buy move ในแบบที่สมบูรณ์ ที่ผมจะบ่นในวันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องดู fight พิเศษ ซึ่งมันเป็นอีเวนต์พิเศษสิ้นปีของ All Elite Wrestling แล้วมันจะเละตุ้มเปฮะ คือมันไม่ใช่แค่จะเลือดอาบฮะ มันจะมีคนบาดเจ็บจากการกระโดดโลดเต้นมากจนเกินไป หมุนตัวกลางอากาศเยอะเกิน จนแต่ละ move ซึ่งทำซึ่งอันตรายเนี่ยกลายเป็นท่าไม้ตาย ซึ่งกลายมาเป็นท่าซึ่งไม่มีความหมาย เป็นท่าซึ่งมีความเสี่ยงสูง และถึงเวลาเจ็บจริง วุ่นวายเละเทะ การบริหารในแบบที่ปล่อยปละละเลยเช่นนี้โดยโทนี่คานเกิดขึ้นเพราะว่าโทนี่คานเนี่ยเป็นแฟนมวยปล้ำเป็น mark ซึ่งเอาจริงๆ แล้วพอบริหารเองเนี่ยเลยตามเลย ใช้เงินเยอะเกิน รายได้เข้าบริษัทก็ไม่พอ ในที่สุดพ่อตนเองชาฮิดคานก็ต้องเบรกอีกไม่นาน เอาจริงมันมีเรื่องเดียวซึ่งดีก็คือนักมวยปล้ำซึ่งตกงานจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มีงานทำแต่เรื่องเดียวซึ่งดีก็คือนักมวยปล้ำจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ซึ่งตกงานจะได้มีเงินเดือนเลี้ยงดูครอบครัว แต่ถ้า All Elite Wrestling ในปีหน้าไม่เปลี่ยนเนี่ยนะฮะมันไปไม่ได้เกิน สอง ปี